แต่ว่าช่วงแรกเนี่ยมีหลายประเด็นที่ต้องติดตามกันนะคะ อย่างวันนี้เนี่ยตั้งแต่ช่วงเช้าและเอาเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครมีนนทบุรีด้วยใช่ไหมคะ
มีนนทบุรีมีปทุมธานีด้วยค่ะอืม
บางส่วนที่รับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือน เพราะว่ามีเหตุแผ่นดินไหวเกิดขึ้น แต่ว่าอย่างที่เราติดตามกันมาเนี่ยนะคะ ศูนย์กลางไม่ได้อยู่ที่บ้านเรานะคะ
ค่ะ
อยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างที่เมียนมาขนาด หกจุดศูนย์ นะคะ คือจุดศูนย์กลางเนี่ยอยู่ห่างจากอำเภอพบพระจังหวัดตาก สองร้อย กว่ากิโลเมตรค่ะ แต่ว่าเท่าที่เราได้เห็นภาพข่าวโดยเฉพาะในโลกออนไลน์เนี่ยเราจะเห็นหลายๆคนถ่ายคลิปถ่ายภาพ
ค่ะ อืม
ตึกสูงแถวสาทรแถวอะไรเนี้ย
ใช่ค่ะอย่างภาพ
รับรู้ได้หมด
ภาพที่เห็นภาพนิ่งนะคะ
ค่ะ
ก็มีผู้สื่อข่าวของเราส่งมา เป็นพนักงานกฟผค่ะ
อืม
คือกฟผเนี่ยนะคะสำนักงานใหญ่เนี่ยตึกเขาสูงไง
ค่ะ
พอมีเรื่องของแผ่นดินไหวขึ้นมาเนี่ยพนักงานต่างๆเขาก็รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนเช่นเดียวกับภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นี้เช่นเดียวกัน
ใช่ใช
เวลาอาคารสูงๆนะคะที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครดิฉันเอาจริงๆนะเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะดิฉันเคยรับรู้แรงสั่นสะเทือนแผ่นดินไหวเลยนะคือดิฉันอยู่ชั้นสิบสามเนี่ยยังตกใจเหมือนกันอ่ะคิดดูแล้วว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นมันไหวนี่ตึกคือไหวแบบนี้เลยนะแล้ว
่ ค่ะ อืม เอ็นเอ็นใช่ไหม
ใช่ค่ะคือและหลายคนที่อยู่บนอาคารอ่ะก็ตกอกตกใจก็ต้องรีบลงมาอยู่ด้านล่างนั่นเองอืม
ใช่ค่ะเนี่ยนะคะก็เป็นสถานการณ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าเรามีประมวลภาพมาให้ดูนิดนึงนะคะก็สรุปออกมาจากหลายๆคนที่ส่งมาให้โดยเฉพาะทีมข่าวเราก็ไปดูตามโลกออนไลน์ตามสื่อออนไลน์ด้วยนะคะอย่างภาพนาทีเกิดแผ่นดินไหวขนาด
ค่ะ อืม ค่ะใช่
หกจุดศูนย์ ที่เมียนมาที่ทำให้ตึกสูงในกรุงเทพรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนได้อย่างที่โรงเรียนโยธินบูรณะอยู่ในเขตบางซื่อค่ะจากภาพเนี่ยจะเห็นว่าเด็กๆก็ต้องลงมาจากตึกเรียนเพราะว่า
ค่ะ
รับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนนะคะอีกคลิปหนึ่งจะเป็นแผ่นดินไหวในกรุงเทพคนบนชั้นแปดของอาคารสสนบางเขนนะคะรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนนี่ค่ะเห็นไหมคะแกว่งเลยอะ
หลอดไฟอืม
สั่นไหวนะคะแล้วก็ยังมีพนักงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยต้องลงมาจากตึกมานั่งรออยู่ด้านล่างเพราะรับรู้ได้จากแรงสั่นไหวของตึกค่ะ
ทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาเองนะคะก็ออกมาประกาศบอกว่าเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยอยู่ในช่วงตอนเช้านะ แปดนาฬิกาสี่สิบนาทีจุดศูนย์กลางเนี่ยนอกชายฝั่งทางตอนใต้ของประเทศเมียนมาขนาดเนี่ย หกจุดศูนย์ ลึกเนี่ย สิบ กิโลเมตรถ้าพูดถึงเหตุแผ่นดินไหวที่ลึก สิบ กิโลเมตรเนี่ยอันนี้ค่อนข้างที่จะตื้นนะคะ
ค่ะ
พอมันมีแรงสั่นสะเทือนขึ้นมาก็ทำให้หลายคนเนี่ยรับรู้ถึงแรงสั่นไหวนั่นเองทีนี้เนี่ยเขาอยู่ห่างจากที่อำเภอพบพระจังหวัดตากเนี่ยจุดศูนย์กลางเนี่ยนะประมาณ สองร้อยแปดสิบเก้า กิโลเมตรประชาชนก็รับรู้แรงสั่นไหวที่มีการรายงานในโลกออนไลน์ต่างๆอย่างที่รายงานไปเมื่อสักครู่นี้อโศกเนี่ยนะคะพนักงานที่อยู่บนตึกนี่ก็ต้องรีบลงมาเลยนะคะลาดพร้าวกรุงเทพกรีฑาสุขุมวิทแล้วก็อย่างที่บอกไปโรงเรียนโยธินบูรณะด้วยแถวแถวสามย่านก็มีนนทบุรีที่ปากเกร็ดก็มีรายงานรวมถึงที่จังหวัดปทุมธานีเอาไปฟังเสียงในส่วนของผู้อำนวยการกองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวกรมอุตุนิยมวิทยากันค่ะ
ค่ะ
มีขนาดความรุนแรงแมกนิจูดอยู่ที่ ประมาณหก หกจุดศูนย์ นะครับซึ่งในเกณฑ์นี้ นะครับ จะไม่ไม่ทำให้เกิด คลื่นสึนามิขึ้น โดยระยะทางนี้อยู่ห่างจากกรุงเทพประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตร ฉะนั้น ในหลายๆพื้นที่ของกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะบนตึกสูงก็จะเกิดความรู้สึกสั่นไหว นะครับ แต่ในเบื้องต้นนะครับไม่ สร้างความเสียหายให้กับ ประเทศไทยและกรุงเทพมหานคร หลังจากนี้ก็จะมี aftershock ตัวที่มีขนาดลดลง เกิดตามมาเรื่อยๆ ซึ่งตัวที่เป็น main shock ตัวหลักก็ได้ผ่านไปแล้ว ฉะนั้น ประชาชนที่อยู่ในบริเวณกรุงเทพมหานครและบริเวณใกล้เคียงที่อยู่บนตึกสูงก็คลายกังวลใจลงได้เพราะว่าไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทย ที่ทำให้เกิดความเสียหายต่างๆครับผม
สำหรับเหตุแผ่นดินไหวในครั้งนี้เนี่ยนะคะเกิดมาจากรอยเลื่อนสกายค่ะก็มีการเคลื่อนตัวนั่นเองเป็นหนึ่งในรอยเลื่อนที่มีพลังที่ใหญ่แล้วก็สำคัญที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะมีความยาวเนี่ยประมาณสำหรับรอยเลื่อนสกาย หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรค่ะคือเขาจะวางตัวในแนวเหนือใต้ผ่ากลางของประเทศเมียนมาเลยนะคะแล้วก็เป็นรอยเลื่อนย้อยรอยเลื่อนสกายเป็นรอยต่อระหว่างแผ่นเปลือกโลกเมียนมาตะวันตกกับแผ่นเปลือกโลกฉานไทยค่ะด้วยอัตราการเคลื่อนตัวหรือเลื่อนตัวอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ มิลลิเมตรต่อปีด้วยนะคะทั้งนี้เนี่ยเคยเกิดแผ่นดินไหวอยู่ที่บริเวณใกล้เคียงมาแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครั้งนั้นเนี่ย หกจุดแปด นะคะครั้งนี้ หกจุดศูนย์ นะศูนย์กลางอยู่ที่บริเวณเมืองมะเกลเขตสกายก็ทำให้มีผู้เสียชีวิต สาม คนแล้วก็เจดีย์หลายแห่งในเมืองพุกามก็ได้รับความเสียหายด้วยนะคะ
ด้านนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพร้อมคณะผู้บริหารนะคะแล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญเรื่องแผ่นดินไหวมาแถลงข่าวผลกระทบแล้วก็การเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์แผ่นดินไหวค่ะสำหรับกรุงเทพมหานครเนี่ยบอกว่ามีการติดตั้งเครื่องวัดความเร่งในแนวราบจากแรงแผ่นดินไหวอยู่ที่ชั้น สามสิบหก ของอาคารธานีนพรัตน์ที่ศาลาว่าการกรุงเทพดินแดงนะคะอันนี้เดี๋ยวจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นศัพท์ของทางเทคนิคของเจ้าหน้าที่นะบอกว่าเครื่องนี้เนี่ยได้ค่าความเร่งอยู่ที่
ค่ะ
สามจุดห้า มิลลิจีและที่ชั้น สี่ ของอาคารภาควิชาวิศวกรรมโยธาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า มิลลิจีซึ่งเป็นค่าที่ยังเกิดผลกระทบต่ำมากนะคะค่าดังกล่าวเนี่ยสำหรับอาคารเก่าที่สร้างก่อนกฎกระทรวงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งไม่ได้ออกแบบให้สามารถต้านทานแรงแผ่นดินไหวได้จะสามารถต้านทานอยู่ที่ ห้าสิบ มิลลิจีเมื่อวัดที่ฐานของโครงสร้างและที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิจีเมื่อวัดที่ยอดของโครงสร้างส่วนอาคารที่ออกแบบให้สามารถต้านทานแรงแผ่นดินไหวตามกฎกระทรวงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ จะสามารถรับค่าความเร่งได้ถึง หนึ่งร้อย มิลลิจีเมื่อวัดที่ฐานของโครงสร้างและสามารถรับค่าความเร่งได้ถึง ห้าร้อย มิลลิจี สาเหตุที่เกิดเมื่อเช้านี้และจากเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้นะคะ กรุงเทพมหานครก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปสุ่มสำรวจตรวจสอบอาคารที่อาจจะได้รับผลกระทบ จากการตรวจสอบนะคะ ไม่มีอาคารใดได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ข้างต้น ระดับความรุนแรงที่เกิดนั้น อาคารส่วนใหญ่ในกรุงเทพสามารถต้านทานได้ค่ะแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นวันนี้อยู่ในระดับที่ทำให้คนรู้สึกได้ชัดเจน และก็เกิดความหวั่นวิตกต่อผู้ใช้อาคาร แต่เจ้าหน้าที่ยืนยันนะคะว่าระดับนี้เนี่ยยังไม่รุนแรงถึงจะส่งผลให้เกิดความเสียหายกับโครงสร้างของอาคารได้ค่ะ
สาเหตุหลักที่เรายังไม่พบความเสียหายคือมันอยู่ไกลนะครับแมกนิจูดประมาณหกเนี่ยจริงๆเคยเกิดในประเทศไทยแต่เคยเกิดที่เชียงรายเมื่อปีห้าเจ็ดอันนั้นก็จะเห็นความเสียหายได้แต่ครั้งนี้มันอยู่ไกลก็เป็นสาเหตุหลักที่เราไม่มีความเสียหายมากนักนะครับ ซึ่งจากการตรวจวัดด้วยอุปกรณ์ที่วัดได้ ล่าสุดนะครับคือที่ตึก ที่ออฟฟิศผมเนี่ยก็จะมีเครื่องวัดอยู่วัดได้ หนึ่งจุดห้า มิลลิจีนะครับซึ่ง ถือว่าเป็นระดับที่ต่ำมากเป็นระดับที่อาจจะบางคนอาจจะรู้สึกได้บางคนอาจจะไม่รู้สึกได้นะครับ แล้วก็มีเครื่องมือวัดของ ทีมงานของท่านอาจารย์นครนะครับก็วัดได้ สามจุดห้า มิลลิจีอันนั้นคือวัดที่ตึกสูงเนาะสามสิบหกชั้นซึ่งก็ตึกที่สูงกว่าก็มีโอกาสที่จะโยกตัวมากกว่าแล้วก็รู้สึกได้มากกว่านะครับก็เป็นสาเหตุให้ประชาชนที่อยู่ในตึกสูงเนี่ยน่าจะ รู้สึกได้แล้วก็อาจจะเกิดความตระหนกบ้างนะครับแต่ว่าอย่างอย่างที่ผมอยู่ในอาคารเตี้ยเนี่ยก็แทบไม่รู้สึกอะไรเลย ก็จะกล่าวได้ว่า แผ่นดินไหวครั้งนี้มันอยู่ไกลนะครับก็ทำให้ผลกระทบต่อกรุงเทพเนี่ยไม่ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่
นอกจากนี้นะคะทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครบอกเพิ่มเติมนะคะว่าอาคารที่ต้องระวังเป็นพิเศษก็อย่างเช่นสร้างเองโดยไม่มีการออกแบบที่ถูกต้องก็จะมีความเสี่ยงมากกว่าหรือลักษณะที่ชั้นล่างของอาคารเปิดโล่งมีเสาต้นเล็กด้านบนของอาคารมีเสาจำนวนมากกว่าทำให้โอกาสที่จะเสี่ยงต่อผลกระทบกับแผ่นดินไหวเนี่ยมีมากกว่าได้ค่ะส่วนจุดที่ต้องปรับปรุงในอนาคตก็คือการรับข้อมูลจากหน่วยงานที่ดูแลด้านแผ่นดินไหวเข้ามาที่กรุงเทพแล้วก็ลิงก์เข้าระบบแจ้งเตือนเพื่อให้ประชาชนรับมือได้ทันรวมทั้งฝึกซ้อมอพยพให้ความรู้เรื่องแผ่นดินไหวถ้าเกิดแล้วเนี่ยจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรและจะอพยพจะต้องทำอย่างไรนะคะก็จะเป็นคนละรูปแบบกับไฟไหม้แม้ว่าจริงๆในกรุงเทพเนี่ยโอกาสเกิดแผ่นดินไหวจะน้อยแต่ว่าการฝึกซ้อมให้มีความรู้อันนี้ถือว่ามีความจำเป็นมากๆนะคะ
อ่ะอย่างกรณีที่เกิดแผ่นดินไหวอะค่ะ ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วหลายคนอาจจะตกอกตกใจก็มีคำแนะนำอยู่เหมือนกัน
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดว่าอยู่ในอาคารสูงๆนะ อย่าใช้ลิฟต์ เพราะบางทีไฟอาจจะดับก็ได้นะคะ
ใช่
ลิฟต์ก็เปิดไม่ได้อีกเพราะฉะนั้น
ลักษณะเดียวกับไฟไหม้
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นใช้บันไดหนีไฟ อันนี้น่าจะปลอดภัยมากที่สุดนะคะ